สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวรถสามคันที่เหมือนกันเปียบเลย นี่จะเหมือนกันเปียบเลยนอกจากกรอบที่ใส่ อันนี้ขอบอกไปก่อนครับ อันนี้สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดได้เลยครับแต่อันเนี้ย เนื่องจากเล่น เคยเนื่องจากพอเล่นเล่นไปปุ๊บขาจึงหักครับขาหุ่นยนต์จึงหักจึงหัก แต่พอเป็นรถได้อยู่ นี่ ชิปนี่ สองคันนี้ไม่หัก สองคันนี้ขาไม่หัก โดยจะมา ดู ตอนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบกันครับ นี่ก็จะเป็นข้างในนะครับที่ไม่ได้มีกรอบ เดี๋ยวมาสตาร์ทแปลงร่างกับปฏิกันดีกว่า ขั้นตอนแรกชักดึงออกทะเดน นี่ เปิดเอาเท้าหุ่นยนต์ออกมาเทเดน เปิดแขนหุ่นยนต์ออกมาเทเดน ชิป ตึ๊บ ตรงนี้น่าจะเป็นเอวนะไม่ใช่ครับเพราะว่ามันจะเพราะ หมุนเอ็มได้สามร้อยหกสิบองศา นี่ พอล็อกปุ๊บจะหมุนเอวไม่ได้เลย กางขาอัทาม นี่ แล้วก็จะ หมุนให้ไปอย่างนี้บางคนไม่หมุนเลยชอบอย่างนี้แต่บางคนหมุน ไปอย่างนี้ ตามแล้วพอเล่นไปเล่นมา อุปกรณ์หายไปด้วยครับ นี่ข้างหลังไม่มีอะไรเลยนะครับ ลืม โอ้ ข้างหลังไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ ข้างหลังไม่ได้มีอะไรเลยครับ ข้างหน้า มา เนื่องจากที่ได้มานาน เนื่องจากที่ได้มาตอนห้าขวบตอนนี้ก็ห้าขวบเนื่องจาก เนื่องจากเล่นปุ๊บเล่นปั๊บจะมีส่วนที่หายไปนั่นก็คืออาวุธ สามอันนั่นเองครับ อี จะก็จะเป็น ขอบอกเลยก่อนครับ ก็คือตัวนี้สามารถพับ แล้วเก็บก่อน แล้วมาใส่ตอนที่เป็นหุ่นยนต์นะจ๊ะ เราจะไม่ใส่ถึงขนาดนี้ครับ ใส่แค่พอประมาณ แล้วยกตัว สามารถ ยกตัวขึ้นได้ เนี่ยทำเป็น เหมือน หุ่นยนต์ ที่กำลังเป็นกำลังขับมอเตอร์รถอยู่ นี่ชึบ เป็นหาง นี่เสร็จ ไป ก็คือยืนไม่ได้ โอ้ย ยกดีกว่ายกดีกว่า มาดูคันที่สองก็เถอะ ติดเลยง่ายมาก นี่ ก็ เทป นี่ พอได้เป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะ หมุน นี่ ทำ ชิดนี่ทำอย่างนี้ครับ ให้ ได้แบบนี้เอ๊ะก็กางขาทำเปิดหัวทำ นี่ แต่เสร็จอีกตัว แต่ติดว่าตัวนี้เหมาะสำหรับการสเก็ต อะไรอย่างเงี้ย นี่ เออก็จะเช่น ตัวนี้ก็ทำเป็นแบบสเก็ตอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ทำแบบสเก็ตแบบนี้เนี่ย ทำติดนี้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวมาดูที่ตัวที่ขาหักกัน ตัวที่ขาหัก กลางปีก กลางหัว ก็คือ รถ ก็คือรถตัวรถพอได้เป็นแบบนี้อย่างเดียว เป็นหุ่นยนต์ขาเป็นล้อก็ได้ เนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ขาเป็นล้อประมาณนี้ สามารถวิ่งแบบนี้ก็ได้เท่เลย วิ่งเลยก็ได้ หรือจะวิ่ง แบบวิ่งแบบนี้ก็ได้ เทเดนเออ นี่ และตอน ตอนนี้ก็จบการรีวิวสำหรับรถสามคันนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย